เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหผมเลื่อน TikTok นะมีแต่คนบ่นว่าไปธรรมศาสตร์รังสิตรถติดมาก
ค่ะ
ติดอยู่บนทางด่วนลงไม่ได้เป็น3ชั่วโมงบางคนเดิน
เออ
เดินจากทางด่วนไปธรรมศาสตร์เลยบางคนเรียกวินมอเตอร์ไซค์ปรากฏมีน้อง2คนฮะเรียกวินมอเตอร์ไซค์อันนี้ขากลับแล้วจากธรรมศาสตร์รังสิตมาที่รถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีรังสิตปรากฏเจอเรียกค่าโดยสารคนละ
ค่ะ
1,000 บาท
คนละด้วยนะ
คนละนะ
เท่ากับ 2,000
2,000 นะ
ระยะทางนี้ถ้าแบบเอากลมๆเนี่ยประมาณสัก10 กิโล
1,000 นี่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เป็นไปไม่ได้2 คน 2,000 ยิ่งไม่ใช่
วันนี้นักข่าวเลยลงพื้นที่เลยไปถามวินแถวนั้นเลยใช่วินพี่หรือเปล่า
ค่ะ เออ
คุ้นหน้าคุ้นตาหรือเปล่าปรากฏวินมอเตอร์ไซค์บอกไม่ใช่นะฮะ
อ้าว
วินเถื่อนหรือเปล่านะฮะไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมโพสต์นี้ฮะเขาบอกว่าเย็นเมื่อวานเนี่ยมีน้องผู้หญิง2คนนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตมาลงที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีรังสิตโดนไปคนละพันตกใจมากก็เลยขอให้เขาเนี่ยไปช่วยคุยกับวินมอเตอร์ไซค์ให้หน่อยปรากฏวินมอเตอร์ไซค์ยอมลดราคาให้นะฮะคุณผู้ชมตามข้อมูลในโพสต์ก่อนนะ
ค่ะ
ในโพสต์บอกลดให้เหลือคนละ400แต่จริงๆไม่ใช่400ด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
และจะได้จบเรื่องกันไปเพราะว่าน้องสองคนต้องไปต่อทีนี้เพจดังเขาก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวพอยอมจ่าย400แล้วจบมันได้เหรอนะครับวันนี้นักข่าวของเราครับคุณนรพรพจน์จำเนียนคุณกิ๊กนะน้องกิ๊กก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามผู้เสียหายชื่อว่าน้องเกตอายุ24ปี กิ๊กถามเกตอ้าวเกตบอกตอนนี้หนูอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
น้องกิ๊กเราก็ตกใจ
อ้าวเก็ตเป็นอะไร
เกตเป็นอะไรปรากฏเกตบอกเจอค่าโดยสารไป1,000เครียด
เออ คือเหมือนกับว่านี้ต้องอธิบายตรงว่าน้องเกตเองมีข้อมูลว่าเหมือนน้องเป็นโรค panic ด้วยเหมือนกับว่า
นี่ไง
panic คือโรคแบบคือตื่นตระหนกได้จะง่ายหน่อยเครียดได้ง่ายหน่อยอย่างเงี้ย
ครับ
admit เลยนะ
admit เลยพอเจอแบบเมื่อวานเข้าไปเนี่ย
คือแบบความเครียดมันพุ่งอ่ะ
มันพุ่งฮะแต่ก็ยังพอจะเล่าให้น้องกิ๊กเราฟังได้อยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยน้องเกตบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยไปงานรับปริญญาของเพื่อนตอนขากลับประมาณ5 โมงเย็นเธอกับเพื่อนเรียกไรเดอร์จากทุกแอปพลิเคชันแล้วปรากฏไม่มีเลยฮะรอ4ชั่วโมงอ่ะไม่มีใครกดรับ บางคนก็ปฏิเสธงานเนื่องจากว่ารถติดเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เดินเดินกันอยู่ริมทางมีวินมอเตอร์ไซค์2คันขี่ตามกันมาเธอกับเพื่อนก็เลยโบกขึ้นวินมอเตอร์ไซค์2คันนี้เพราะไม่มีทางเลือกแล้วแล้วกลัวว่าจะกลับบ้านที่สมุทรสาครช้าพอมาถึงปลายทาง ปรากฏ วินมอเตอร์ไซค์บอกค่าโดยสารคนละ880 บาทแล้วขอเป็นเงินสด ตีเป็นกลมๆก็คือเกือบพันนะฮะเธอก็พยายามต่อรองจนมีพี่คนหนึ่งมาช่วยวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยลดให้เหลือคนละ500ก็คือ2คน1,000แล้วจู่ๆก็ยกมือถือเลยอ้าวน้องสแกน QR code เลยแล้วพูดจาหยาบคายใส่เธอก็กลัวครับสแกนจ่ายไปนะ2คน880คือพูดง่ายๆก็ไม่ได้ให้ตามที่วินมอเตอร์ไซค์ขอนะ สแกนไป2คน880เธอบอกว่านอกจากราคาจะโหดแล้วเนี่ยตลอดทางคือขี่รถหวาดเสียวแล้วบ่นตลอดทางอีกต่างหากนะฮะลองฟังเสียงผู้เสียหายครับ
แต่ว่าขับน่ากลัวมากหวาดเสียวมากแบบขับเร็ว แบบโอ้โหน่ากลัวสุดๆคือเรากดในแอปแอปหนึ่งแล้วค่ะเรารู้ว่ามันไม่ควรเกินประมาณ250อะไม่เกินแน่นอน
ค่ะ แล้วเราโอนไปยอด880เนี่ยเขาตัวฝั่งวินเนี่ยเขาพอใจไหมคะ
ไม่พอใจค่ะไม่พอใจอย่างแรงเลยเขาสะบัดออกมาแบบ ทำรุนแรงมาก
เนี่ยสบถด้วยนะฮะทีมข่าวเราครับวันนี้ไปต่อฮะไปที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับไปสำรวจบริเวณจุดเกิดเหตุด้วยก็ไม่พบกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์นะฮะก็เลยไปเรื่อยๆแล้วไปเจอนี่พี่วินกลุ่มนี้น้องกิ๊กนรพรก็เลยเข้าไปสอบถามแล้วก็เปิดภาพวินมอเตอร์ไซค์ที่ก่อเหตุให้ดูปรากฏวินกลุ่มนี้บอกไม่มีใครรู้จักแล้วถ้าสังเกตเนี่ยถ้าตามรูปนะวินที่ก่อเหตุที่หน้าอกไม่มีสังกัดที่ตั้งชัดเจนด้วยนะครับเพราะว่านี่เห็นไหมวินตรงนี้เขามีป้ายบอกราคาชัดเจนเลยฮะไปไหนยังไงราคาเท่าไหร่แต่วินที่ก่อเหตุด้านซ้ายเนี่ย ที่หน้าอกก็ไม่มีสังกัดชัดเจนซึ่งวินกลุ่มนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อวานนี้รถติดมากจริงๆติดตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่มติดแบบแสนสาหัสเพราะมีการรับปริญญาที่ธรรมศาสตร์แล้วทำให้มีวินผีเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากผู้ชมดูการจราจรเมื่อวานด้านซ้ายมือนะ คนรีวิวลง TikTok เยอะมากดูรถติดนะฮะติดน่ากลัวมากคุณผู้ชมฮะ แล้ววินมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้ก็เลยบอกวินผีก็เยอะแล้วจริงๆนะค่าโดยสารจากธรรมศาสตร์มาสถานีรังสิตเนี่ยไม่เกิน150 บาท
ค่ะ
โอ้โหผู้เสียหายโดนไป2 คน880ลองฟังฮะ
งานรับปริญญารถติดมากเลย
จบ
เห็นว่าติดเป็น3-4 ชั่วโมงเลยก็ยังไม่ขยับ
เลยกว่านั้นอีกเกือบ10 ชั่วโมง
อ๋อ10 ชั่วโมงมันก็เลยทำ
ตั้งแต่เช้าถึง4ตั้งแต่8 โมงเช้าถึงเกือบ4 ทุ่มวินแบบต่างถิ่นมาขับ แถวนี้เราก็อยู่ถึงจะทำมาหากินก็ปกติเนาะ
ค่ะ
แต่ที่อื่นมาก็ทำให้เราได้รับผลกระทบ
คือจะไม่ได้ตั้งเป็นจุดจะขับเรื่อย
เลาะหาเลยแหละ
เลาะหา
เลาะเรียก คนเขาก็ขึ้นแล้วเขาไม่รู้เนาะเขาก็
คือ
อืม
จริงๆเมื่อวานก็น่าเห็นใจเพราะว่ารถมันติดจริงๆนะแต่ว่าอาจจะต้องสอบถามค่าโดยสารก่อนที่จะขึ้นไปกับเขาไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกมุมหนึ่งวินก็ไม่ควรจะไปเรียกค่าโดยสารโหดขนาดนี้
แล้วก็ฝากตรวจสอบเลยตกลงผู้ที่ทำแบบนี้จริงๆคุณเป็นใครยังไงกันแน่มาจากไหนยังไงกันแน่นะคะเดี๋ยวจะทำให้วินดีๆเขาพลอยเสียชื่อไปด้วยอะค่ะ
ครับ ถ้าเกิดว่าพี่คนนี้มีอะไรอยากชี้แจงเรียนเชิญนะเนี่ยทำน้องเขาเครียดเข้าโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ย
ค่ะ สลิปมีอะใครรับเงินน่ะ
ครับ
หาได้แหละถ้าจะหานะน้องเกตน้องเกตหายไวๆนะน้องเกตเนาะเครียดเข้าโรงพยาบาลไปเลยสำหรับผู้โดยสารที่มาเจอเรื่องแบบนี้นะคะ
เนี่ย ครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ